สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Pondways แล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft Hardcore อี พี ที่หนึ่ง เริ่มกันเลย ก่อนอื่นสร้างโลกมานะครับ ก็ต้องตัดไม้ก่อนเลย ชึบ โอเค ทำโต๊ะคราฟแล้วก็ทำแท่งไม้ แล้วก็ทำ pickaxe หิน เอ้ย pickaxe ไม้ก่อน แล้วก็ลงไปขุด pickaxe หิน เอ้ย ลงไปขุดหิน <laughs> เพื่อทำ pickaxe หิน โอเค โอเค เดี๋ยวเราเก็บ pumpkin มาก่อน สักสามอันแล้วกันเนาะ สี่ สี่เลย ถ้าเราลงถ้ำไปนี้เราเจอ จะเจอเพชรไหม ไปดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บเสบียงก่อน แถวๆนี้แหละคือผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วเว้ย อัดไปแล้วใช่ปะแล้วกำลังคราฟของอยู่อะ ไอ้ creeper แม่งระเบิดตูม ตาย ก็เลยได้มาอัดอันใหม่นั่นแหละ <laughs> คืออันนี้เป็น hardcore ครั้งแรกของผมนะครับ ปกติผมจะเล่น Survival แล้วมันจะสามารถเกิดได้เนาะ แต่เล่น hardcore มันต้องระวังตัวมากๆเลยดิ ไม่รู้ว่าเราจะไปรอด ไปรอดได้ถึงกี่น้ำ เดี๋ยวเราขุดถ่านก่อน เอามาทำเป็นที่เผา แคมป์ไฟทำไงวะเนี่ย อ่ะ มีซับแพ็กมันก็จะบักๆหน่อย ปลูกคืน เราต้องปลูกคืนนะครับ ปลูกต้นไม้แล้วก็ เอ้ย ทำลายต้นไม้แล้วเราก็ต้องปลูกคืน แต่เราต้องหาเหล็กก่อน อยากได้แบบ full iron น่ะ อู้ ไม่มีไฟ เอาใหม่ ค่อยไป ไม่มีอะไร ทุบคืน ทุบคืนเลย กลับก่อน กลับเกิด เกิด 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 ไม่เกิด ตัดไม้อีกสักหน่อยแล้วกัน เอาไว้ เผื่อไว้ก่อน เผื่อทำทอชอะไรอย่างงี้ โอเค ทาน โอ้โห เยอะมากเลยว่ะ ไม่จำกัด บอกเลยว่าไม่จำกัด โอ้โห สี่สิบแปดแล้วว่ะ ชึบ ไม่เอาแล้วพอละ เราตามหาเหล็กดีกว่า ขอข้างล่างนี้เป็นถ้ำใหญ่แล้วกันนะ ขอแค่อันหนึ่งก็ได้เนี่ย อันหนึ่ง จะมาทำโล่ เนี่ยผมอยู่อย่างนี้เลย ไอ้โลกที่แล้วอะ โดน creeper ระเบิดตู้มตาย มาเริ่มโลกใหม่นี่แหละ อุ้ย ตาย จะตายแล้ว จะตายแล้วยังไม่ทำ มันจะยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ my god โอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ ทางตัน โอเค เราต้องสู้อ่ะ นี่ไง นี่ไง โจ๊กกระบาล เป็นไงล่ะ อุ้ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเค ใช้ไม้แล้วกัน จึ๊บ จึ๊บ อุ้ย อุ้ย ตกใจ นึกเห็นขาตัวเองสีม่วง นี่ไง ไม่มีอะไร อุ้ย มันจะมีหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห อุ้ย อ่า โอ้ ขาดหินสองอัน อ๋อ โอเค เออ โอ้ย ขนลุก น่ากลัว อีกแอค เยี่ยม ไหนวะ ไหนวะ หลังหรือข้างหน้า เอาไหนวะ ฮะ โดนอะไรวะ มันโดน damage จากไหนวะน่ะ อะ อะไรเอ่ย อุ้ย เอ้า อะไรเอ่ย ปักไม่ได้หรอไฟ เอาเนี่ย เมลอน โอเค อาหาร ยังพอมีแสงไฟให้ได้ลุ้นอยู่ อุ๊ย แย่แล้วไง มันคืออะไรอ่ะ ไม่ไปดีกว่า เราขุดตรงนี้ดีกว่า ว้าว เจอแล้วเพชรก้อนแรกของเรา ปึ๊บ มีตรงอื่นอีกไหม โอเค มีตรงนี้อีก อุ้ย เอ้า กี่เม็ดเนี่ย สี่ มีอีกไหม เม็ดเดียว ขอหน่อย เอ้ย นี่ไง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ โอเค ฟูเหล็กเรียบร้อย ไป พอ ฉันจะไม่อยู่ในนี้อีกต่อไป เอ้า ช็อตเท่ๆ เมื่อกี้นี้ โดดลงมาแล้วก็เอาน้ำวาง ดังตุ๊บเลย <sighs> เดี๋ยวผมลงไปเอา deepslate ก่อน เอา deepslate มาทำ อุ๊ย อ๋อ เสียงดิน <laughs> เอา deepslate มาทำฐานเนาะ จะได้เท่ๆหน่อย ออกเป็นแบบสีเทาๆอะไรเงี้ย เอ้า ไม่อยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเอาเราเอา fortune ขุดดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับฐานของเรา แต่ยังไม่สร้างหรอก ไว้สร้าง อี พี หน้านะครับ ให้ไปวางเตียงไว้ก่อนดีกว่า ซึม วางเตียงไว้อย่างเดียวก็พอแล้ว เท่ๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม อี พี หน้าเป็นยังไงอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย